ก็สวัสดีครับวันนี้ผมมากับถุงนี้ เป็นถุงหูหิ้วข้างในหนักนิดนึง2 กิโลได้ ข้างในเป็นเตาย่าง แบบพับได้ของ Naturehike อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นตัวที่แล้วที่ผมรีวิวไป มันไม่ได้เป็นของ Naturehike นะแล้วก็ไม่ได้เป็นถุง หูหิ้วดีๆอย่างนี้เป็นถุงแบบถุงหูรูดอ่ะ อันนั้นก็ใช้กับโต๊ะ IGT ได้เหมือนกัน นะแต่อันนี้ Naturehike เขาทำมาแล้วเป็นถุงอย่างนี้ ถุงอย่างนี้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตมันจะมีเตาย่างอีกตัวหนึ่งที่เป็นของ Naturehike แต่ว่าตัวนั้นมันจะยาวกว่ารุ่น IGT คือมันจะใส่ลงรุ่น IGT ไม่ได้ เนาะแต่อันนี้มันทำรุ่นใหม่มา ใส่กับโต๊ะ IGT ได้ลองมาเปิดกันครับ โอเคเรามาแกะดูกันนะครับ ส่วน น้ำหนักอันนี้อย่างที่แจ้งไปตอนแรกประมาณ2 กิโล เนาะแต่มันพับได้แล้วบางเลยแค่นี้ดูดิ ก็ไม่เป็นปัญหาเนาะสำหรับแคมปิ้งอย่างเรา ขนาดของมันก็ได้เป็น36 คูณ 25อันนี้พับแล้วเหลือหน้ามาสัก2 เซน3 เซนอ่ะ ลองแกะกันดูว่าข้างในมีอะไรมาให้บ้าง อันนี้เป็นตัวที่ผมเอาไปใช้งานจริงเนาะมันก็สภาพใจยับเยินยับเยินหน่อย เปิดมาในถุง ข้างในมีเตาเซตหนึ่ง มีที่คีบให้2 อัน แค่นี้แล้วก็ถุงครบแล้วในถุงมีแค่นี้ ถุงนี่ก็จะเป็นผ้าหนาๆหน่อยข้างในเป็นแบบเคลือบ มา เหมือน เคลือบแบบหนาไม่ใช่เคลือบแบบผ้าเต็นท์เนาะเคลือบแบบหนาๆเลย ดำสนิท เวลา ตัวนี้ตะแกรง มันก็จะเป็นแบบตะข่ายตารางนี้ เห็นปะ นี่ ตะแกรงเป็นตะแกรง อย่างนี้เลย โอเคซึ่งสแตนเลสเนาะสแตนเลสSUS 304สแตนเลส304เดี๋ยวเขียนไว้อยู่นี้ SS 304วัตถุเป็นสแตนเลสค่อนข้างหนาเนาะ นี่ครับ ที่กางก็ง่าย หมุนกลับฝั่งมาแล้วก็กางมันลงมาอย่างนี้เลย ก็อยู่ละด้านข้างมีหูให้ไว้เวลายก เวลา ย่างเสร็จอะไรเสร็จก็ยกออกมาได้ โอเค ใช้งานก็แค่นี้เลย วางตะแกรงลงไป ให้มันได้ เสร็จแล้ว ใช้งานได้แล้ว ส่วน วิธีการใช้งานก็แค่เอาแผ่นโต๊ะออก2 แผ่น unit หนึ่ง ก็วางลงไป โอ้ย เสร็จละ ก็สนุกสนานกับการปิ้งย่างกันไป เวลาตอนวางแล้วมันก็จะมีขอบโผล่ขึ้นมานิดหน่อยจากพื้นโต๊ะตัวนี้เนาะ แต่ผมก็ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเนาะ จะมีขอบโผล่มานิดนึง มันก็จะมีขอบอยู่ประมาณนี้ เห็นกันไหม ก็ไม่ได้เป็นปัญหากับการใช้งาน นี่พอวางแผ่นไปก็ ปิดแล้วก็เหลือขอบประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวลองมาดูรอบๆตัวอีกทีหนึ่งด้านหน้ามี ด้านนี้สิมีโลโก้ Naturehike อยู่หนึ่งด้าน ด้านอื่นก็ไม่มีแล้วมีด้านเดียวแล้วก็มี มันก็ยิงเลเซอร์มาเนาะ ด้านใน แผงนี้ก็มีโลโก้ Naturehike อยู่สภาพก็จะเคลอะๆนึงผมใช้มาแล้ว ทีหนึ่ง ส่วนตอนใช้งานข้อแนะนำมันก็พอใช้แล้วข้างในมันจะแบบ เลอะเนาะ ตอนที่ผมทำผมว่า ไปเที่ยวนานๆครั้งนะก็จะแยกชิ้นออกมาเลยมันแยกเป็นชิ้นๆได้ออกมาตามร่อง ตามมันจะมีร่องที่แบบเป็นฟันมันอยู่ อย่างท่อนเนี้ย ก็ออกมาตามร่องอย่างเงี้ย ก็ดึงแผ่นมันออกมาเป็นชิ้นๆเลยแล้วประกอบกลับเข้าใหม่มาล้างทีละชิ้นมันก็จะสะอาด ถ้าใครไม่ได้ออกทริปบ่อยเนาะมันควรจะแบบล้างให้สะอาดแล้วค่อยเก็บอะเพราะแบบนานๆออกทริปทีมันก็จะกลับมามันก็จะ ผมว่ามัน เป็นเชื้อราได้เลยอะ เพราะเป็นเศษอาหารไงถ้าเกิดเราเอาล้างไม่ดีแล้วมาเก็บอะ เนี่ยก็แยกเป็นชิ้นออกมา ข้อแนะนำต่อก่อนถอดก็ถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยว่ามันประกอบยังไงเดี๋ยวประกอบแบบเดิมไม่ได้ เนาะ แค่นี้แหละ ครับขอบคุณที่ ชม รีวิว ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้แล้วกันครับขอบคุณครับ